ดีค่ะ คุณผู้ชมสีสันบันเทิงทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นขออนุญาตลัดคิวน้องหยาด1วันนะคะ มาทำหน้าที่พิธีกรแทนซะหน่อยค่ะ เพราะว่าจะมาโปรโมทละครเรื่องเพลงรักริมขอบฟ้าที่กำลังจะได้ชมในวันเสาร์นี้นะคะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นมีพระเอกคู่ใจในเรื่องมาด้วยค่ะ น้อง อ้าวเกรซ
มานี่ไปยืนทำตัวดังอยู่ตรงนู้นทำไมเร็ว สวัสดีคุณผู้ชมเร็ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเกวรินทร์ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยดีใจค่ะนานๆจะได้เล่นกับพระเอกสีเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหพี่เบนซ์พูดแบบนี้พอเลยนะครับในเรื่องนะครับไม่ใช่แค่ผมกับพี่เบนซ์นะครับที่ต้องจัดไฟพิเศษเนี่ยยังมีแพทณปภาอีกคนหนึ่งครับ
อุ้ยจริงลืมแพทไปเลยอะเรียกว่าเรื่องนี้สะดวกช่างไฟเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็มีสกู๊ปละครเรื่องนี้มาฝากด้วยเนาะซึ่งในเรื่องนะคะเบนก็จะเล่นเป็นสาวน่ารักน่ารักติงตองนิดนึงเนาะ
ครับ ใช่
ตอนแรกนี่ไม่ถูกกับเกรซนะคะไม่ชอบเลยเพราะเข้าใจว่าเกรซเนี่ยทำน้องสาวเราท้องค่ะ
<laughs> ใช่ครับและในส่วนของผมนะครับผมต้องเป็นคนที่ว่าเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกตกกระไดพลอยโจรแล้วแถมยังต้องปะทะคารมกับพี่เบนซ์บ่อยๆอีกด้วยครับ
อุ้ยเกริ่นมาขนาดนี้แล้วไปชมสกู๊ปละครเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
ครับ
มันผิดด้วยหรือที่ฉัน
ค่ายมาสเตอร์วันเตรียมส่งเพลงรักริมขอบฟ้าละครดราม่าเข้มข้นสะท้อนเบื้องหลังผู้คนในวงการบันเทิง โดยเฉพาะด้านธุรกิจเพลงให้แฟนละครช่อง 3 ได้ติดหนึบกันทางหน้าจอกันแล้วค่ะ ถ่ายทอดโดยพระนางสองคู่จับนางเอกผิวเข้มมากฝีมือเบนซ์พรชิตา มาประกบคู่กับพระเอกที่เข้มไม่แพ้กันเกรทวรินทร์เป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งสาวเบนซ์ก็ออกตัวว่าบทกิดาการนั้นชิลๆไม่ดราม่าเท่าคนอื่น แต่จะเป็นใน part พ่อแง่แม่งอนกับพระเอกซะมากกว่า ผิดกับหนุ่มเกรทในบทเจ้าของบริษัทโฆษณาอย่างเบนที่ต้องดูโตขึ้นหล่อเข้มขึ้น แล้วยังต้องเคร่งขรึมผิดกับตัวจริงลิบลับเลยค่ะ
ไม่เป็นนี่ ปล่อยนะ แต่ที่นี่ด้วยตัว
ฉากแรกออกมานี่เราก็ปะทะกันนิดหน่อยเพราะว่าพี่เบนซ์ด้วยความโกะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เถียงกันค่ะส่วนใหญ่จะเป็น ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็จะเถียงกันเรื่องไอ้น้องตัวแสบเนี่ยแหละค่ะว่าแบบทำไมไม่ยอมรับทำไมไม่ยอมแต่งงานกับน้องฉัน
อืมใช่ ใช่ครับ
ไอ้เจ้านี่ก็แบบ
คือผมจริงๆแล้วผมเนี่ยมันมีเหตุผลที่อยู่ข้างในที่แบบไม่สามารถบอกได้อะไรเงี้ยฮะและโดนพี่ใหญ่บังคับให้ต้องแต่งงานประมาณเหมือนโดนทวงบุญคุณอะไรเงี้ยครับ
และที่พลิกลุกกลายเป็นนีราซุปเปอร์สตาร์สาวสุดแสบเปรี้ยวซ่า ที่ทำทุกอย่างเพื่อความดังของตัวเองสาวแพทณปภา ก็สวมบทได้แซ่บไม่แคร์สื่อ ชนิดที่ไม่ผิดหวังกันแน่นอนค่ะ
เพราะนีลาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแยะอะค่ะ
ถึงเนื้อถึงตัวอะไรเงี้ย
ตลอดเวลาแล้วก็ไม่กลัวอะไรเลยก็ คืออยากได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แคร์สื่ออะค่ะ
เกรทเขาก็จะโดนปั้มตลอดเวลานะ
ครับ
โดนนัวเนียตลอดเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่า
แล้วจริงๆขยะแขยงว่ะ
อ๋อไม่หรอก
เป็นมุมกล้องค่ะใช้เสียงข่มอย่างเดียวเขาก็ตกใจเขินหน้าแดงแต่ดูไม่ออกใช่ไหมจริงๆเขาหน้าแดงนะคะ
อีกหนึ่งนักแสดงที่พลิกลุกไปสุดขั้วเช่นกันหนุ่มป๊อปฐากูลที่คราวนี้ถูกจับมาแต่งตัวซะเพียบกลายเป็นบี ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเจ้าของค่ายเพลงยักษ์ที่พ่อตั้งใจปั้นให้เป็นนักร้องดังค่ะ
ใช่ครับเป็นเด็กเอาแต่ใจแล้วก็ไม่มีสัมมาคารวะ เกเรไม่มีความรับผิดชอบ ก็ <laughs> เป็นเรื่องแรกครับที่แบบเปลี่ยน character มาเป็นแนวเนี่ยครับร้ายหน่อยครับ นี่คือแต่งตัวเกิดตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย นี่ชุดนอนเลย แต่มีเดี๋ยวจะมีแต่งเต็มอีก นี่เป็นชุดร้องหรือชุด
โอ้ยชุดชิลชุดเที่ยว
เอาชุดอยู่บ้านเหมือนกันเหมือนกันอันนี้ชุดอยู่บ้านเหมือนกัน
ชุดอยู่บ้าน อยู่บ้านนะนี่อยู่บ้านนะ
อยู่บ้าน เอาจริง
ไม่ได้ออกไปไหน นี่คือกินข้าวเช้า
นี่แหละ
นี่ไงเราถึงคู่กันไง
ใช่
เออ
ฮะ
มันผิดด้วยหรือ
ฝากดูละครเรื่องเพลงรักริมขอบฟ้าด้วยนะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หลังจบรายการสีสันบันเทิงค่ะ เริ่มวันเสาร์นี้เป็นตอนแรกค่ะ
ครับและก่อนที่เราสองคนจะจากกันไปนะครับ เรามีข่าวดีสำหรับแฟนพันธ์แท้ละครของพวกเรานะครับ เพียงแค่คลิกมาร่วมสนุกตอบคำถามกับเว็บ thaitv3.com นะครับ ก็จะได้รุ้นรับโปสเตอร์ละครอย่างดี พร้อมลายเซ็นของนักแสดงเอาไปเลยครับ ใครอยากได้แล้วก็เข้าไปเล่นเกมที่ www.thaitv3.com นะครับ
และวันพรุ่งนี้นะคะ น้องแพทณปภากับน้องป๊อปถากูลจากละครเรื่องของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมาทำหน้าที่พิธีกรสีสันบันเทิงด้วยนะคะ ได้ข่าวมาว่าจะแต่งตัวเป็นมาดนักร้องเต็มเหนียวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะติดตามด้วยนะคะ
ครับผมและวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ